สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง gotzabagame นะครับวันนี้มา อยู่แบบ อาร์ โอ วี กับทาร่าน้อยซอยถี่ยิบนะครับ มาครับตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้วครับกันเน็ตที่ สีดูให้กำลังใจเหลือเกิน นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำ คลิป Funny Moment ฉากฮาใน อาร์ โอ วี คุณก็อย่าลืมลุก เวลสอง รู้สึกไม่ได้มาตัวเดียวนะครับ มัน มีเดจาวู เข้าสิงนะครับผมสัมผัสได้ครับ ถึงต้องใช้สกิลโหลบเพื่อความเท่นะครับ โอ้ โอ้ fucking hell เก็บตามาระวังอย่างดี อืมเรื่องมีเด้ง เมื่อกี้ติดบาร์ เด้งนะครับ ว้าย แต่เรากับเพชรชาอยู่ด้วยกันไม่ได้ อ่ะมันระวังเกินไป มาโนนไอ้กูไม่ ไอ้ทุนบ่พอ โอ้ ทำกู ว่า ไอ้จริง สองร้อย แล้วจริงหนึ่ง โอ้โหมีลิง ดึงดึง ว้าว แพนด้าแพนด้าโอ้ย แพนด้า แพนด้าก็ไม่อยากมีอะไรเลย ไอ้ล็อกยูได้ยูก็ล็อกไอได้เช่นกัน กับแพนด้า ปุ๊บ แย่ ตายแล้ว ขอ น้อยนิด อาออเป็นเยี่ยงห้า ไอ้ไม่ใช่วันนะ ขอไปที่เก่า ไอ้เหี้ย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 มึงเอาเหรอ ฟักยูนอโดนเปิดตัดเอาให้ไหม ไม่นะไปนะ ล่าเลย ต่อให้เคยเล่นกูไม่ได้ โอ้ยน้องด้าพี่แค่ขู่ เอาจริงหรือไอ้สัตว์นี่ แบบนี้ ช่วงชิง มันเจ้าเบอร์วืดวัดมันก็มีคน ทำเรื่องร้ายมันก็ไปได้ จับเจอก็ ตัวทะเล ก็ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ไม่นั่น เย็นทา เอตา ก็จะไม่ลืมบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ที่เจ้าได้เสียสละกับความป่ามา เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกล้านชา และที่ดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำดังสองตีนแล้วก็ส่งส่งตีนไป ส่งตีนไป แล้วกูโดนลุมอีกไม่ช้านับกามยิงก็อียอน ประชาชน เดินเดินตามไปไปกันมองกันนั้นลูกบานอุ้ยย้อนหัวยังหา ไป เพื่อความรักตั้งแต่นาคีแพนด้าโดดหนีโดดเอาเข้าใส่ ก็โดนย้อนฆ่า ย้อนนี่ตัวแบกทีมเดี๋ยวดูกูเล่นบางนะอีแซ กูจะพาทีมล่มนะเธอไม่ต้องเดาให้ยากเลยเธอ ให้พี่เล่นเนี่ย มา ที่ใด เกิดกับใครบ่ไม่ซ้ำลาน จะเกิดกับคนเป็นมันแล้วก็ขืนใจ มีปัญหากันถึงคาที มามีปัญหาถึงคาที่ไงแพนด้าน้อยมันโดดมาอยากมีเหลือ ด่าเขาอยากกินหมี่เหลือง ไว้สั่งหน้าเซเว่น แล้วแผ่นเอากูเอาไม่ได้เพราะยิ่งไป พอบับเลือดจากมาสามสิบวินึกถึงเหตุการณ์ ครั้งแต่ก่อน แล้วโดนยิงไป แม่งไม่ให้กูกลับมานั้นไอ้ซันเซยอยู่เดมีปัญหากับชีวิตอันทรมาน นั่งอยู่หน้าป้อมไม่มันยิงฟรีใครจะยอมไม่ทำอย่างนั้น เองคิดก็ไปคิดก็ไปไอ้ถึง จุดจบของคน โอ้เยทาร่ามันอยู่ในนี่เลยกูติดสเปียบอกคอนไป อุ้ยออนสวดเข้าไว้มันเปะไม่ได้ เพราะก็ลงมาแล้วเอาจริงแล้วเราก็ยิงเปิดอันเตะแล้วกูก็เปิดกระทาล่ากันอันเตะ เอ็งเข้าใจไหม โอ้เย่เอาภาพจากสโลมาให้เพื่อให้มึงเทศดูดีกว่าไหมทาแรกทาสองของนาคอนมันเท่ากัน ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ไว้เราก็อัดแม่งทีเลยเอาแอตแทกแม่งดีอย่าเฟอยอมง่ายไป เจ็ดนาทีเอง โอ้เย่ผมพัดน้ำพวดอย่าห้ามครับอดรับกลางกลางให้เสมอกายอดเอ็มวีนี่นะเนอถึงใส่คุณคุณของยอนนักจริงๆเอ็งลองนับกับนักมัวเอาเดย์ทีมต้องการแทงแดงก็ต้องการสายฟาร์มโอเย เอ็งบอกอย่างนี้เดี๋ยวกูก็จัดให้สายฟาร์มนะเอาเดย์อยากได้ฟาร์มนักเหรอไวโอเลตก็จัดไปเย็ดเค เอ็งพิมพ์มาเมื่อกี้มึงนับได้เอาเด้แล้วส่งกลับไอ้ไวโอเลตไวโอเลตนี่โอ้โหแทงซักคนเอาเฮ้ย อืมติดสตันเลย โอเค ไม่คุยกับมึงแง หาหากัน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นานแล้วมาดูแรงของฝั่งเรากับดูแรงของฝั่งมันอ้าวเฮ้ยนี่มันคนละเรื่องนี่น่าจะคิดนี่มันมีปัญหาทำเอากอด ดึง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  Fuck you มาเกมเริ่มแล้ว บางระจันมีหนทางเพลงหนึ่งไอ้ไข่เป็นที่พึ่งร้องเพลงเพลินๆไปดี ลูกก็กิ้งว่าชนไอ้ลี่เหล่าใครมันวิ่งเลยกับกันมาวัดกันตรงนี้ เห็นไหมว่าใครวิ่งเร็วกว่ากันไอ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 ลี่ไม่ได้ออกรองเท้า Three two one go ตึงตึงตึงอืม ไอลีไอลีบอก อุ๊บอืม อ่า ตายา ปั่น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 ซ้ายปั่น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  ดีเดตบ ตบ ปั่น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 ซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 แล้วก็ตบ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 เข้าไปแล้วก็ตบยิงไป หลบได้เว้ย กวนกวนกวนแล้วก็กวนตีนไปกวนตีนเข้าแล้วก็ตีนต่อไปกวน เอาครับนับเวลานี้ ยุทธศาสตร์กัด โดดโดโดคิง เจอไอ้นาตายาเจอกูแล้วมึงจะ จะไม่เอาเด้ สร้างโลตาเวกันนาตายาโดยเฉพาะเอาเด้ นี่ก็คือที่กะกัตสึกะอีตูดยาเอาเฮ้ย ก็ฝั่งมาไม่มีอะไรก็กระโดดมาเอาก็ก็เอามังกรเลย ไม่ตลกนะเฟ้ยอีนาตายามันไปไหนวะสงสัยมันไปเซเวกะข้างวัดเอาเฮ้ยนับเวลาว่างๆแล้วก็มาตีป้อมบนเปิ้นก็แลกกับมังกร เฮ้ยเออดูดำเอ็ดอุ้ยหลบได้ เอาไอ้สัส อันตีเคคีป ลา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 โดโดโดว่าอติตดโตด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 แล้วก็ตบตบตด โซดีดี everywhere ตะกายนะจบดีดี everywhere สกวันแต่เด้ โซดีดี everywhere ตะกวนตีนนะโซดีดี everywhere ตะแกเด้ โซดีดี everywhere ตะแกเด้ซีดอน ตืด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  โซดีดี everywhere จะกระเทนะ เทละดี everywhere จะกระเทนะ ยิงว่าวเลยเทนะ เว อูอูโอ้ยโซได้โซได้ ตีนโซดีดีเอฟวีเวจะการเทนะโซดีดีเอฟ ผมโดนเทคนิคกู เอาไอ้สัส ทาร่าใส่กวน กวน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  หลบหลบไปสัตว์หลบ อีเนยไปไหนวะ อีเนยไปที่อื่นดูไม่ค่อยปลอดภัย โอ้ยจะจบมึงสายกวน มันรีเลือดไม่ขึ้นเตอ สู่สู่ทะเลต่อไป ทาร่ามันกับทาร่า โอ้ยซาเบนยา แล้วซาเวตัวเดียวนะ นานาทายา อยู่ตัวเดียวมึงเอาเรื่องกูมากเลย ซาชิชิจาอูเซดิอูเซเดน ไม้สัตว์ไม้สัตว์ ไม้เหี้ย ไม้สัตว์เยอะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไอเลียเปิดตีดิโอ้ยเลียเอ้ย โอ้ถ้าเป็นยา ยา กูจะฆ่ามึงคีกูจะฆ่าคี นั่นแหละกูจะบอกมึงรู้ ว่ากูสามารถฆ่าคีบได้ไม่เชื่อดูทุบหมุนตายแล้วครับเป็นไง ผมมีความสามารถฆ่าคีบได้ ทำให้การฆ่าที่สุดยอดมาก รอ ดี เอฟ วี กตีปะ ดี เอฟ วี จะกันนะแปะ โอดา งามูกิเนโน นะตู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 โอ้ไอ้สัตว์ปัญหามา เฮ้ยมึงเล่นนี้เหรอกูวิ่งหนีแล้วนะไอ้เสกูวิ่งเวนเอ็นเอ็นเอ็นไอริแมงหัวจัดไป หน้าตายาวแมงซ้ำสองซ้ำสามถึงสี่นาทีหน อู้โกแปดต่อสิบวัดได้เลย เอ้ยเล่นบนกูกดดัน มาเสริมอีกทีเลย คือวิธีของนักสู้ โจ โจ เซเบเดซอนเนโอเอดอนเนนอคาลิสโตซอโอเซโอเจเซเนโนซาโรซามันมีปัญหาสัตว์ไอ เพลงที่เคยลองนะเว้ยมันไม่ติดเลยค่ะเสร็จ แม่ตบตบเข้าไปแล้วก็ตบตบตบเข้าไปดูรูปมันด้วย เสียและใครได้นับเอาไว้ด้วยโอเค เจอเดินการนาน อา โอ วี ที่เหลือ ยกทัพมาเผชิญปัญหามากมายทั้งอีอาบัตเตอร์ไฟและก็ลุมเอาไป ลุมเล่นนี้ดีกว่าไม่ควรคิดว่าจะได้ลุม กูวิ่ง โอ้โหโอ้โหอุ้ยสนิทเออไอ้สนิท เอออุ้ย เจ็บสนิทได้ ซาวิโวก็ก็ได้ก็ได้ ซาวิโวโอ้โหโอ้โหเออเลยจะฆ่ากูว่าขนาดไหน ตอนนี้ครับว่าจะเป็นทาร่าสายซุ่มนะครับ รอนติดครับ อยู่เดินมาแล้ว อยู่เลยผ่านต้องทักทายครับทักทาย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยครับ อืม ก็เป็นแค่แน่ๆพัทยาได้แล้ว โอ้โหไอลีไล่ต่อไปเลยครับ ไอลีแม่นที่ไหน แม่นที่ดาว โอ้ยเหี้ยฟันเจ็บขี้มา โดนโดนนี่สาวใจ ตูม โดนอีกติดอีก ไปแล้วมึงดึงดึงดึง ดึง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  กูไปแล้ว มีร้อยร้อยอ่ะ
เพราะตอนนี้ฉันตังค์เหลือน้อยมากเลยนะ
เคลียร์คีบเคลียร์คีบ ปูม ยอดเงินพุ่ง บอกเลยถ้าวัดใจหมดแล้ว ตีแบบตาตายาอือ เอืออดแหลกเอ้ยแข็ง ตะคายละกายเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนเนย โอ้ยสัตว์เอ้ยไม่จริงนี่ว่ะ เก่งจริงปะวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหรอดอีก โอ้โอ้เชียโนเชียโฮโฮโอ้เชีย โอ้เชีย โอ้โดโดโฮโฮเชียโอ้โฮโฮเชียโอ้เชีย เชียเชียเชียนะนะเชียโอ้เชียโอ้ เชีย บวบา เออ เอื้อตบ เอื้อเจ็ดร้อยซื้อของได้เลย ตบ เจอนาตายาเซนนี้บอกเลยช่วยคุ้มกันกูได้ มึง โอ้สัตว์ตบตบ ลงลงมาจากล้มอ่ะ แต่ยังอืม อู้ ดีนะยังเหลือ เออสวยงามเว้ยไอ้โง่ ดีนะใส่ต้านเว่มาเยอะโดนนาตยายิงแบบ ลดนานมาก กาโลจะหมดนี่ก็สองสามวิ ก็การหิวเลือดสุทาร่า ช่างกินเวลาเสียเหลือเกิน โอ้ละเฮ้ยฟองกูแดกยา กาซานานา ไอ อาเซงบันเล เน นา สันมา อันยา โดโซโอวิชิโอ้โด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  กากไปปะวะ โอ้ที่โยเซเนน โอ้ตา เดินบักมวยมันเก็บถึงพันห้า ต่อยก็ไอ ลิกก็ไป ทั้งไอและอีลีแล้ว ตาปัดมัน มันนักดีกว่า ต่อยกันไหมกาลาไหม มาต่อยกับกูไหม มาลองนับกันยกนี้เธอ โอ้ยเอาไว้ เอากูก็ กูก็โซเน่ no โอ้ยเจ้ เดี๋ยวเราก็ถูกรีเต็ม โอ้ตบมันเลย โอ้ ขอแรง แรงไปป่าวะมังกร มังกรมึงแรงไปป่าวะ อือ อิสัตแตกไหมไม่แตก ตบ ตบ ตบตบ ตบ ตบ ไอ้เหี้ย เย้ โอ้เย้แผนสำเร็จโอ้เชิดโอ้เชิดโอ้เชิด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  ตู้ชอด แม่กระเขียว